การเปิดใจค่ะ ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำพูน Official ค่ะ อยู่กับน้องอุ้มนะคะ แอดมินอุ้มหลังกล้องเหมือนเดิมค่ะ ศิลปินหน้ากล้องมื้อนี้ค่ะ เสี่ยอ๊อกค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องพบปะกันอีกแล้วครับ
เสี่ยอ๊อกนะคะ
ครับ
มื้อนี้ค่ะมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พี่อ๊อก พี่อ๊อกขวัญใจน้องอุ้ม <laughs>
แม่น <laughs> แต่กี้ผู้ใหญ่บ้านก็เคยสัมภาษณ์เราดิเทื่อหนึ่งอยู่หลังบ้านเรา
ค่ะ จ้ะ
ตอนนี้ก็เลยมาสัมภาษณ์อีกครับพี่น้อง
วันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่พาพี่พาน้องค่ะมาทำความรู้จักพี่อ๊อกหลายขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะพี่อ๊อกเนาะ
ได้เลยครับ
จ้ะถามถึงชื่อในวงการค่ะ
ชื่อในวงการนี้ ตามที่จริงผมบ่ได้ชื่ออ๊อก ผู้ใหญ่บ้านครับ ตั้งชื่อให้เสี่ยอ๊อกครับ บัดนี้จากตั้งชื่อเป็นเสี่ยเป็นจ่า
จ้ะ
ครับพี่น้อง คือว่าเสี่ยอ๊อกนี่เพิ่นตั้งให้พี่น้องก็รู้จักเนาะว่าเสี่ยอ๊อกมาจากใด มาจากทางพู้นเพิ่นนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของ เป็นของอันซุปเปอร์เน่งนะครับที่เพิ่นถ่ายคู่กัน
จ้ะ
เพิ่นเห็นผมคือ เพิ่นก็เลยตั้งให้ว่าเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน
อา
นะครับ จากนั้นก็เลยมาเป็นจ่าอ๊อก เพียจะบ่ได้ชื่อคือกันครับเพิ่นนะครับ พี่น้อง
จ้ะ
นี่แหละครับ ก็เลยได้พ่อผู้ใหญ่บ้านก็เลยตั้งชื่อให้ครับ เสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินครับ
ค่ะพี่อ๊อกเป็นคนจังหวัดใดคะ
อุดรธานีครับ
มีครอบครัวบ่คะ
เคยมีครับครอบครัว
ครอบครัวเนาะ
แม่น
ครอบครัวพี่อ๊อกมีพี่มีน้องจักคนค่ะ
ครอบครัวมี4คนครับ
จ้ะพี่อ๊อกเป็นลูกคนที่เท่าไรคะ
คนที่ 3ครับ
คนที่สามเนาะ
ครับผม
บัดนี้ถามย้อนกลับไปค่ะก่อนที่จะมาสังกัดหมอลำเพชรลำเพลินค่ะแต่กี้พี่อ๊อกเฮ็ดหยังอยู่ไสน้อค่ะ
แต่กี้ก็อยู่โรงงานฟาร์มหมูนะครับ อยู่ชัยนาท มาจากชัยนาทเลยครับ ปีแรก มาจากชัยนาทต่อรถกรุงเทพ มาลงสารคาม
ค่ะ
ต่อวินมาลงนี่ครับ เขาเจ้ากำลังไลฟ์สดพอดี มือมาลงมือแรกครับ
เพิ่นกำลังไลฟ์สดตอนนั้นก็เข้ามาสมัครเลยบ่ค่ะ
แม่น ปีแรก มาสมัคร ตอนแรกก็โทรมาหาเพิ่นอยู่ ว่าพ่อมีแผนกว่างบ่ แผนกตั้งที่ตั้งเวที เพิ่นเลยว่า ฮ้วยว่างมาตั่วว่าซั่น ก็เลยได้ดิ่งรถมาเลย
ค่ะ
แต่กี้บักเบิ่งคลิปเพิ่นครับ คลิปรุ่นตัดหญ้าอยู่นี่ คลิป ASD ไอ้แซกกี้ ปิงปิง เขาเจ้าเฮ็ดบ้านพี่จอไปอยู่นี่เบิ่ง
อื
เลิกเรียนมา
ม
เลิกงานมานี่ต้องเบิ่งครับ
ค่ะก็คือเป็น FC
ว่าทีมงานเป็นระเบิด แม่นครับ
ของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะค่ะ
ครับ ก็เลยไปนอนคิดว่า
จ้ะ
โอ้ จั่งใดดีเนาะ จั่งใดเนาะสิได้อยู่ในวงการกับเพิ่น สิได้มาแบบใกล้ชิดจั่งซี้แหล้ว
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมาเป็นคอนวอยเลย เพราะว่าเราก็เคยเป็นคอนวอยมาแต่ใดแล้วครับ ก็เลยสามารถเฮ็ดได้
อืมค่ะ ก็คือมาจากการเป็น FC ชื่นชอบผู้ใหญ่บ้านสายจวดอยู่แล้ว
ครับ แม่น
ค่ะ หลังจากที่เบิ่งคลิปเบิ่งดู๋ต่อดู๋เข้าพี่น้องคะ
แม่นครับ ก็เลยได้มาอยู่ในจุดๆนี้ครับ
ตัดสินใจมาหาเลย ค่ะ ตัดสินใจเข้ามาอยู่ภายใต้ชายคาหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ
แม่น ครับผม
ถามถึงบทบาทค่ะ หน้าที่ในปีแรกค่ะ พี่อ๊อกเฮ็ดหยังแหน่น้อ
ในปีแรกก็นี่ล่ะครับ พี่น้อง ขึ้นนั่งร้าน ปูแป้น ขึ้นฉากอยู่เทิงเวทีเรานี่ล่ะครับพี่น้อง
ค่ะ
ปีแรก มาปีแรกที่ก็รู้สึกว่าเมื่อยอยู่ ปีแรก เพราะว่าคนมันบ่หลายนะครับ พี่น้องก็ลุ่มๆดอนๆช่วยเพิ่นไปนะครับ
จ้ะ
จนมาฮอดฤดูกาลที่สองก็เฮ็ดอยู่
ค่ะ
ฤดูกาลที่สองเฮ็ดครึ่งเทอม
อ้าว อีกครึ่งเทอมเดะค่ะ
อีกครึ่งเทอมไอ้ดีว่าอั่นเดี๋ยวว่าเจ้ามาเล่นตลกซะอ้ายว่าซั่นก็เลยว่าฮ้วยมันแม่นอยู่บ่นี่เล่นตลกซั่นเนาะ
ค่ะ
แม่นอ้ายว่าเนาะจำคำบ่ลืมเลยไอ้ดีไอ้แซกกี้ที่เพิ่นชวนเข้าวงการนะครับ
จ้ะ
แล้วก็พ่อผู้ใหญ่บ้านก็เลยได้ขึ้นเล่นตลกกับเพิ่น
ปีที่ 2 ก็คือ
ปีที่สองกลางเทอมแล้วครับ
กลางเทอม
ปีที่สองก็เล่นปีแรกอยู่เล่นเทอมแรกอยู่แต่มันเล่นแล้วก็มาเก็บเวทีแล้วก็ตั้งแล้วก็เล่นมันก็เลยเมื่อยผมก็เลยโอ้ยไอ้ดีผมขอเซาเล่นซะให้ผมไปเก็บเวทีเต็มตัวซะมันตัวเราสิได้นอนน่ะแปดเที่ยงคืนจั่งซี้
คือหลายหน้าที่ก็เลยบ่ไหวจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่นพอผู้ใหญ่บ้านก็เลยตัดสินใจว่าก็ซั่นเซาเก็บเวทีเด้อมาเล่นตลกก็เลยฮ้วย
อ๋อในส่วนของตอนนั้นฤดูกาลนั้น
แม่นบ่แม่นครับ
จ้ะ บัดทีนี้ฤดูกาลที่ 3 เด้ค่ะพี่อ๊อก
ฤดูกาลที่สามก็ได้เล่นเต็มตัวครับพี่น้องรู้จักบ่เล่นเวทีเอื้อนเล่นตลกครั้งแรกนี่เหงื่อซัดออกส่ำเม็ดข้าวโพด
<chuckles> เป็นหยังค่ะ
โอ้ยตื่นเต้น
คือจ้า
ตื่นเต้นหลายได้ขึ้นเวทีนี่พี่น้องจากคือเล่นอยู่ในสำนักงานกับของแท้บ่คือกันนี่ครับ
ค่ะ
ของแท้นี่คนหลายเต็มคนหัวแตกโคบแล้วก็ภูมิใจอยู่
ค่ะ
ภูมิใจของเจ้าของอยู่ครับเวลาเล่นนี่เล่นยามใดคนก็หัวก็ภูมิใจเจ้าของก็ขอบคุณแม่พรกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดล่ะครับผู้เพิ่นให้โอกาสแล้วก็ลืมบ่ได้ก็คือไอ้เอ็ดดี้ไอ้แซกกี้ที่เพิ่นชักชวนเข้าเล่นนำ
ค่ะ เพิ่นชักชวนเข้าวงการ
นะครับผู้มีพระคุณนะครับ
ถามถึงฤดูกาลนี้ค่ะ สิมานี่วันที่ 9 ตุลาเราจะเปิดฤดูกาลค่ะ ฤดูกาลนี้พี่อ๊อกทำอะไรบ้างคะ
ฤดูกาลนี้ก็เล่นตลก
ค่ะ
แล้วก็ออกลำเลียง
โอ
สงสัยเก็บเวทีสิบ่ได้เก็บนำเพิ่นหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวออกหลายเสียเหลือเกิน
้ <chuckles>
ออกหกฉาก
ป๊าด
<laughs>
ออกฉากใดแหน่ค่ะ 6 ฉากพี่น้อง เอ้า
ออกฉากแรก
จ้า
ฉากสี่ห้าหกแปดเก้า
<chuckles>
หกฉากครับ
สอดแจ้งคัก
แม่น
ในช่วงของ
ปกติ ปีที่แล้วผมได้ออกสองฉาก
จ้ะ
ออกฉากแรก แล้วก็นอนเลยยาวเลย
อันนี้6ฉากในช่วงของลำเรื่องเลยแม่นบ่คะ
แม่นครับ
บ่เกี่ยวกับช่วงคอนเสิร์ตตลกแม่นบ่คะ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ช่วงคอนเสิร์ตตลกมีไหมคะพี่อ๊อก
ช่วงตลกมีแล้วก็ออกช่วงกับจารย์ร้อยช่วงเพลงอยู่
อืม
เป็นเพลงโชว์นะครับ
ค่ะ
พี่น้องรอลุ้น
อืม ว่าสิเป็นเพลงหยังเนาะพี่น้องเนาะว่ารูปแบบโชว์สิออกมาแบบใดค่ะฝากพี่น้องติดตามนะคะ
นะครับ ครับ แม่นครับฝากพี่น้องติดตามนะครับลางเที่ยเสี่ยอ๊อกก็ตื้นตันใจอยู่เดะ
จ้ะ
ที่ได้ขึ้นเล่นเวทีที่เพิ่นให้โอกาสนะครับ เพิ่นให้โอกาสเสี่ยอ๊อกมา
เอาอย่าไห้แหมล่ะ
เว้ามันเว้าบ่ถึงแหมครับแบบว่าตื้นตันใจอีหลี
ค่ะ
โอกาสนี้พี่น้องบ่ได้มาง่ายๆนะครับ
น้ำตาหงหน่วยแล้วพี่น้อง <chuckles>
<laughs> ถ้าบ่มีประสบการณ์อีหลีเพิ่นจะบ่ให้ขึ้นเวทีอันสูงส่งเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งนี่เราซั่วสิขึ้นได้นี่ พี่น้อง ถ้าโอกาสนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้ขึ้นนี่คือบ่ได้ขึ้นมาง่ายๆครับ
จ้ะ
เวทีอันสูงเกียรตินี่ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรล่ะครับ
อยากฝากอิหยังถึงพ่อๆแม่ๆพี่น้อง FC เราบ่คะ
อยากฝากแหน่เด้อครับ ปีซีซั่น4นี้นะครับ เป็นโชว์หมอลำเพชรลำเพลินนะครับมีแต่โชว์ม่วนๆแล้วก็ตลกรับรองปีนี้เป็นตลกอุปกรณ์พร้อมครับ
ค่ะ
ตลกอุปกรณ์นี่
แปลว่าอะไรคะตลกอุปกรณ์
เราเอาอุปกรณ์มาเล่นครับตั้งแต่ผมก็เป็นคนอยากหัวอยู่ พี่น้องต้องรอลุ้นนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าโครงเรื่องขึ้นแล้ว
นี่
ตลกอุปกรณ์เอาอุปกรณ์มาเล่น3-4ชิ้นพร้อมนะครับ